กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า กลับมาช่องสาวพิม พาเพลินคนเก่าคนเดิมพี่น้อง พาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้แกงกินแลงกันพี่น้อง อุ้ย ออนซอนมีแต่หน่อตุปูติปิปะ สับไปนำกันพี่น้อง หน่อไม้หลายหลาย อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้ออกมาสับหน่อไม้จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย ถ่าสับ มาฮอดละหดขนาดเลยพี่น้องพุ้นนะ ขาก่ายฮอดภูพุ้น สับโพดโพแท้เด้ มา มื้อนี้ข้อยมีตากล้อง มื้อนี้ข้อยมีตากล้องได้จ้า มื้อนี้ลูกสาวหล้าข้อยมาถ่ายรูปให้พี่น้อง มากับลูกสาว เบิ่งหน่อไม้พี่น้องหลายหลาย สับเอา สับเอาพุ้นนะ ออนซอนหลายพุ้นนะ ตีลังกาเลย ข้อยบ่สนใจเลยพุ้นนะ ยื้อเอา ยื้อเอาพุ้นนะ สับเอา สับเอา ม่วนกุ๊บ ออนซอนคัก ออนซอนแน่ ว่าสิบ่เอาหลายเด้ ว่าสิเอาพอแกงก็พอดอกพี่น้อง อุ้ย ลูกชายหล้าเขาว่ากระเทินมาแล้วเอาหลายๆโลดแม่ว่า เอาจนหิ้วบ่ได้พุ้นนะ สับไปสับมา สับมาสับไป เพลินเด้บาดนี้พี่น้อง ล้นฮอดกะต่าพุ้นนะ บัดไปปอกออกก็พอดีได้เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง เอ้า เพิ่นชวนแม่ลัดไปทางห้วยนี่ แม่ลัดไปเบิ่งดูมันมีอีหยังอยู่ทางนั้น อยากไป อยากไป พาไปแน่ ข้อยก็เลยพาเพิ่นไป คุเทื่อข้อยก็บ่ค่อยมาดอกทางนี้ นี่ล่ะมันคุ้มชวนข้อยหลาย ข้อยเลยพากันมา เพราะว่ามากับลูกชายแล้วข้อยก็กล้ามาอยู่ดอกพี่น้อง คันมาผู้เดียวก็บ่กล้าไปเด้อ ข้อยก็ย้านคือกันพุ้นนะ อันนี้ก็หน่อบักใหญ่พุ้นนะ เพราะว่านี่มันเป็นที่ลัดเนาะ ที่ลัดที่หลวงพี่น้อง ผู้ใดอยากสับก็สับได้เนาะ หน่อไม้เนาะ มันก็ติดกับนาข้อยเลยหั้นล่ะ แต่ว่าข้อยบ่เคยมาจักเทื่อค่ะ นี่เทื่อแรกพี่น้อง ที่จริงสับแต่นาข้อยก็พอแฮงแล้ว หน่อไม้หลายแล้ว นี่จ้ะห้วยพี่น้อง มันจะเป็นห้วยใหญ่เนาะพี่น้อง ปุ้ย กอนี่แฮงหลายคัก พากันสับ ข้อยเลยว่าพอแล้ว พอแล้ว ลูกข้อยว่าเอาโลด เอาโลด เอาอีก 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 มันเว้าดูหลายก็เลยได้สับให้มันเต็มตะกร้าเลยพี่น้องพุ้นนะ นี่ล่ะ อู้ย หน่อไม้ หน่อไม้อันยามนี้มันมีแต่หน่อแบบพอดีอวบๆ พี่น้องพุ้นนะ สับหน่อใดก็ อุ้ย อ่อนแท้อ่อนว่า บ่มีหน่อแก่จักหน่อ อ่อนๆ ซะเด้นะพุ้นนะ เราจะมาแกงหน่อไม้กินต่อบัดนี้พี่น้อง นี่พุ้นนะ ออนซอนหลาย นี่แหละจ้ะ บ้านเฮาคือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละหาอยู่หากิน ตามไร่ตามนาตามสวน มีกอหน่อไม้ก็เข้าป่าก็ได้กินแล้ว นี่จ้า จะฝึกสับไปเนาะพี่น้อง นี่จะเคี่ยงมา อุ้ย หน่อใดก็ส่ำขาข้อยพี่น้อง ข้อยว่าข้อยผู้อ้วน มาเห็นหน่อไม้แฮงหน่ออ้วนเป็นตาฮักพุ้นนะ อุปุอิปิอยู่ สับเอา สับเอา ออนซอนหลาย โอ้ย อยู่ในปานใดข้อยก็เอาเคียงมา ยื้อเอาได้บาดนี้ ม่นเอา พุ้น เรื่องม่นนี่ต้องแม่นข้อยเท่านั้นนะพี่น้อง ม่นกอหน่อไม้นี่พุ้นนะ เต็มกะต่าละ ไป พอ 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 เขาบอกพอ ลูกข้อยเมือแล้ว พอแล้วลูก แม่บ่ไหวแล้วว่ะ พอแล้ว พอแล้ว ข้อยก็หิ้วกลับเลยเด้ มันน่ะอยากเอาอีกอยู่ ข้อยบ่เอาแล้ว ข้อยหิ้วเมือปะเลยแล้ว เนี่ย เพิ่นก็เป็นตากล้องให้แม่แล้วบัดนี้ แม่ก็ย่างแล้วบัดนี้ ลัดป่าลัดดงเมือคือเก่าแล้วพี่น้อง เพื่อสิฮอดนาเจ้าของเว้ย ลอดหนามหมากจับอยู่ 88 หนามเพื่อสิฮอด เมื่อย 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 พะนะ หายใจหอบๆ อยู่ ข้อยเมื่อยเนาะพี่น้อง มันหนักเนาะ หน่อไม้เนาะ คือแนวอื่นเด้ หอบยังหอบ หอบหน่อไม้เฮ้ย ย่างไปได้บาดนี้ข้อยก็ได้ ตะลอน ตะลอน ตะลอนไปข้างข้อยแล้วเพิ่นว่า พุ้น เพิ่นก็ว่า โอ้ย กอหน่อไม้พุ้น หน่อบ่อึดบ่อยาก พอแล้ว มันเต็มแล้ว แม่บ่เอาแล้ว ก็เลยว่านะ ฮอดนาเจ้าของก็ไปปอก แล้วบัดนี้ปอกแล้วก็สิมาต้มเนาะพี่น้อง นะ เบิ่งมิดสะออนห้วย นี่ น้ำไหลซาด น้ำมันกำลังมาเนาะในห้วยพี่น้อง น้ำไหล นั่นน่ะ มาปอกหน่อไม้ซอยกันนะบัดนี้ อยากปอกซอยแม่เด้บัดนี้พี่น้อง มีดบ่มี มีอันเดียวบาดนี้ มันก็สิให้แม่แหกให้ แล้วมันก็สิปอกเด้บัดนี้ นี่แหละพี่น้อง ลูกชายข่อยมันเป็นผู้จั่งซี้แหละพี่น้อง มันก็เว้ายาก มื้อเว้ายาก มื้อเว้าง่ายเด้พี่น้อง กะเทยเนาะ ตามภาษาแหละ มื้อมันเครียดมันก็หน้าบูดงอกๆ ตามภาษามันนั่นล่ะ เฮาก็บ่ค่อยแคร์ลูกข่อยดอก อารมณ์ เดี๋ยวแม่ก็ใจฮ้าย เดี๋ยวลูกก็อารมณ์เสีย สูสีกันนะว่า จะใส่เม่นมันบ่มามื้อนั้นมันอารมณ์บ่ดี จ้า นี่ก็ปอกซอยกัน สองแม่ลูกไปนำกันสองคนก็ลมกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอ้อมแอ้ม ตามภาษาแม่กับลูกอะเนาะ นี่ล่ะ เพิ่นหัวขวัญแล้วเว้าพื้นคนหั่นน่ะ สองแม่ลูกข่อยต้องโพสต์แท้เด้นะ เพิ่นเว้าเรื่องผู้บ่าวเพิ่นเฮ็ดกะเต็ก เพิ่นหัวเพิ่นน่ะ อุ้ย หล่อๆ เพิ่นน่ะ ผู้บ่าวตีบัตรมื้อนั้นเพิ่นว่าเด้ เออ ว่าหล่อก็มาให้แม่เบิ่งแหน่ แม่พอละเห็นจักเทื่อ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะพุ้นน่ะ ปอกไปปอกมาเต็มกะต่าพี่น้อง พอละ ส่ำนี้ก็กินบ่หมด แกงกินแลงก็พอดีละนะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ อยากได้หน่อไม้มาเอานำข่อยพี่น้อง หลายๆ มา มา มาเอานำข่อย ให้ฟรี ให้ฟรี มาเอาเลย เยอะแยะจ้า นั่งโซกันเด้พี่น้อง แล้วก็นั่งฟังเสียงน้ำตก น้ำห้วยมันกำลังโตนเนาะ น้ำห้วยดังสวดสวด บรรยากาศดีๆ เด้